ครับก็ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับที่ตลาดน้ำขวัญเรียมว่าเป็นผู้มีพระคุณ ครับที่เดินทางมาถึง นะครับได้หาซื้อสิ่งของในตลาดน้ำขวัญเรียมแล้วก็มาจับจองพื้นที่ ครับตอนนี้ครับหลวงพ่อวัดบางพลีเหนือนั้น ครับได้รับบิณฑบาตทางด้านฝั่งวัดเหนือเสร็จแล้ว ครับลูกศิษย์ก็กำลังพายเดินทางไปทางด้านฝั่งวัดบางพลีใต้ มาสืบสานประเพณี นะครับมาสืบสานประเพณีนะครับมาบรรพชาอุปสมบท ครับตอนนี้ก็ ครับ แห่รอบ โซนของวัดบางพลีใต้นะครับคุณพ่อแม่ของที่ ครับคุณพ่อแม่ของเราที่มาทำบุญตักบาตรพระทางน้ำเป็นประเพณีโบราณทำบุญวันเกิดหน้าหรือสิ่งของในตลาดน้ำขวัญเรียม ครับถือว่า ครับเป็นการบุญอันยิ่งใหญ่นะครับก็ขอชื่นใจไปด้วยนะครับที่คุณพ่อแม่ของเรา ครับที่ลูกหลานได้มาบรรพชาอุปสมบท ครับสืบสานประเพณี นะครับถือว่าเป็นการบุญนะบรรพชาอุปสมบทและเป็นการบุญยิ่งใหญ่
ติอายุวันโนสุขัง พะลังชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพะลังเจ เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิ วติถี ภะวันตุเต ทำพิธีความสุขนะโยมนะโยม
นี่ค่ะมีไอติมโบราณมาขายด้วยค่ะเป็นรสทุเรียนนะคะ ของแม่ติ๋มเป็นรสกาแฟ
ของแม่เป็นรสกาแฟค่ะ
อร่อยมากๆค่ะ